สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง CodeAtNote ในหัวข้อนี้นะครับ เราจะมาสอนการคอมเมนต์ในภาษา HTML กันนะครับ การคอมเมนต์นะครับในภาษา HTML นะครับ การคอมเมนต์คืออะไรนะครับ การคอมเมนต์คือการที่เราไม่ต้องการให้ตัวเบราว์เซอร์นะครับ ประมวลผลหรือแสดงข้อความใด ๆนะครับ กับโค้ดที่เราต้องการนะครับ ซึ่งการคอมเมนต์นะครับจะมีประโยชน์มาก ๆนะครับ ที่จะใช้ในการเขียนคำอธิบายโค้ดนะครับ หรือสิ่งที่เราอยากจะสื่อสารนะครับ ที่เป็นเรื่องเดียวกันในสิ่งที่เราในบริบทที่เรากำลังทำอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งการทำงานเป็นทีมนะครับสำคัญมากเลย ที่จะใช้การคอมเมนต์นะครับเข้ามาช่วยนะครับในการประสานงาน การสื่อสาร การจดจำต่างๆนะครับ กับคนภายในทีมนั่นเองนะครับ อันนี้นะครับก็คือการตัวอย่างนะครับของการเขียนคอมเมนต์แบบ 1 บรรทัดนะครับ ก็จะมีรูปแบบด้วยการใช้เครื่องหมายน้อยกว่า เครื่องหมายตกใจนะครับ ขีดขีดเป็นแท็กเปิดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราต้องการคอมเมนต์นะครับ ส่วนเครื่องหมายแท็กปิดครับก็จะเป็นขีดขีดเครื่องหมายมากกว่าแบบนี้เลยนะครับ เราสามารถที่จะคอมเมนต์ได้หลายบรรทัดด้วยนะครับ เพียงแค่เราเอา แท็กเปิดตรงนี้นะครับ ซึ่งก็คือเครื่องหมายน้อยกว่าตกใจขีดขีดเนี่ยนะครับ คุมโค้ดที่เป็นหลายบรรทัดนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยขีดขีดมากกว่าแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็คือการคอมเมนต์แบบหลายบรรทัดนั่นเองนะครับ โอเค เรามาในส่วนของการ coding กันเลยนะครับ ให้ทุกคนเปิดโปรเจกต์ขึ้นมาครับทำการสร้างไฟล์ใหม่นะครับ ตั้งชื่อว่า 05 comment .html เลยนะครับ แล้วก็ทำการสร้างโครงสร้างภาษา HTML5 เลยครับ HTML colon 5 enter เลยครับ โอเค แล้วก็จะทำการประกาศชื่อเรื่องนิดนึงครับ เป็นคำว่า HTML5 เบื้องต้นขีด comment นะครับ ประกาศหัวเรื่องครับ เป็นเรื่องของการ comment ในภาษา HTML นั่นเองนะครับ เมื่อเราเขียนข้อความเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราทำการเปิดไฟล์นี้ด้วย Live Server เลยครับ คลิกขวา Open with Live Server นะครับ ก็จะแสดงข้อความนะครับ ในสิ่งที่เราประกาศหัวเรื่องขึ้นมาเองนะครับ ทีนี้เราจะมาทดลองการคอมเมนต์นะครับ ในภาษา HTML กันเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมประกาศข้อความสักหนึ่งข้อความครับ ก็คือหัวเรื่องที่ชื่อว่า CodeAtNote แบบนี้เลยนะครับมาดูข้อความครับ ก็จะแสดงคำว่า CodeAtNote อีกส่วนหนึ่งครับ ก็จะเป็นส่วนของข้อความครับ ก็จะเป็นแบบว่า ข้อความ HTML5 เบื้องต้น แบบนี้นะครับ ซึ่ง ก็จะแสดงผลในตัวเบราว์เซอร์แบบนี้ใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะอธิบายโค้ดในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ได้นะครับ โดยการที่จะคอมเมนต์เพิ่มเติมเข้าไปครับ ในส่วนนี้ผมอยากจะอธิบายว่าเป็นหัวเรื่องนะครับ ผมก็เขียนคอมเมนต์ไปเลย ครับ น้อยกว่า ตกใจใช่ไหมครับ ขีดขีด แล้วก็เขียนหัวเรื่องนะครับอันนี้ก็คือ ส่วนของหัวเรื่อง แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นส่วนของ เนื้อหา อะไรแบบนี้นะครับ เราสามารถเขียนคอมเมนต์นะครับในการอธิบายโค้ดนะครับในตัวที่เรากำลังทำอยู่ได้แบบนี้เลยนะครับ โอเค ต่อมาครับเราสามารถที่จะ เดี๋ยวผมเขียนคอมเมนต์กำกับไว้ก่อนนะครับ ทำการคอมเมนต์ โค้ด เก็บเอาไว้ก่อนก็ได้นะครับ เช่น อาจจะมีการเขียนข้อความว่า HTML พื้นฐาน นี้ใช่ไหมครับ ซึ่ง เราอยากจะเก็บโค้ดชุดนี้เอาไว้ก่อน เพราะว่าไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยเราจะนำโค้ดชุดนี้กลับมาใช้หรือเปล่าใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะคอมเมนต์โค้ด ทั้งชุดแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็คือการคอมเมนต์เก็บโค้ดเอาไว้ก่อนได้แบบนี้เลยนะครับ ต่อมาครับ เราจะมาทดลองทำการคอมเมนต์แบบ ข้างบนไปแล้วใช่ไหมครับ ก็คือตัวคอมเมนต์จะอยู่ด้านบนของ element แต่เราสามารถที่จะคอมเมนต์ในส่วนของ ด้านขวาของ element ได้เหมือนกันครับ ก็จะเป็น ทดลองสร้างข้อความครับ เป็นคำว่า จะเป็น CSS เบื้องต้น นะครับ แล้วก็เขียนข้อมูลคอมเมนต์ด้านขวาของ element ได้เหมือนกันนะครับ น้อยกว่าตกใจขีดขีดใช่ไหมครับ แล้วก็เขียนคำว่า คอมเมนต์ ทดลอง คอมเมนต์ ด้าน ขวา element นะฮะ แบบนี้เลยนะครับ เราสามารถที่จะคอมเมนต์ด้านขวา ของ element แบบนี้ได้นะครับ แล้วเราก็จะทดลองนะครับ มาดูกันว่าเราสามารถที่จะ คอมเมนต์ด้านซ้ายของ element ได้ไหมนะ มาลองดูกันครับ คำว่าเป็น JavaScript เบื้องต้น ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ทดลองคอมเมนต์ครับ ด้านซ้ายของ element ก็สามารถทำการคอมเมนต์ด้านซ้ายของ element ได้เหมือนกันครับ ทีนี้ก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราจะต้องตกลงว่า กับทางทีมของเรานะครับ ว่าเราอยากจะคอมเมนต์แบบไหนนะครับ เพื่อให้เป็นในทางทิศทางเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการคอมเมนต์แบบบน element นะครับ การคอมเมนต์แบบ ทางขวาของ element ทางซ้ายของ element แบบนี้ก็ได้นะครับ เราสามารถคอมเมนต์ได้หลากหลายรูปแบบนะครับ มาดูในส่วนต่อไปครับ คือการคอมเมนต์แบบ inline content นะครับ inline content นะครับ การ คอมเมนต์แบบ inline content คืออะไร คือการที่เราเนี่ย มีการ ประกาศข้อความนะครับ message 1 message 2 message 3 แบบนี้นะครับ ก็คือมีเนื้อหาภายในแท็ก p แบบนี้ใช่ไหมครับ เวลาแสดงผล ก็จะแสดงผล แบบนี้เลยนะครับ message 1 message 2 message 3 ใช่ไหมครับ แต่เราต้องการที่จะคอมเมนต์เนื้อหาภายในแท็ก p แบบนี้ก็ทำได้นะครับ เพียงแค่เรา ใช้ตัวคอมเมนต์ภายใต้เนื้อหาแบบนี้เลย นี่นะครับ ตัวเบราว์เซอร์ก็จะไม่แสดง message 2 ให้เราเห็นใช่ไหมครับ นะครับ การคอมเมนต์แบบนี้เรียกว่า inline content นะครับ ต่อมาครับ เราจะทดลองทำการ คอมเมนต์แบบหลายบรรทัดกันดูนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ น้อยกว่าอะไรเออตกใจตกใจแล้วก็ขีดๆใช่ไหมครับ แล้วก็ การ เมนต์ แบบ หลายบรรทัด นะครับ มาดูกันว่าทำยังไงนะครับ เช่น เรามีการ ประกาศข้อความ 1 2 3 4 5 นะครับ 5 มีการประกาศข้อความ5บรรทัดแบบนี้เลยนะครับ ก็คือ MSG 1 ถึง MSG 5 ใช่ไหมครับ แต่เราต้องการคอมเมนต์ MSG 2 ถึง MSG 4 แบบนี้นะครับ ก็คือการคอมเมนต์แบบหลายบรรทัด เราก็สามารถทำงานได้นะครับ ก็คือใช้รูปแบบเดิมเลยนะครับ ก็คือหมายน้อยคือหมายน้อยกว่าหมายตกใจนะครับ ขีดขีดแล้วก็ปิดด้วยขีดขีดเครื่องหมายมากกว่าแบบนี้เลยนะครับ เรามาดูเบราว์เซอร์ครับก็จะไม่แสดงในส่วนของ MSG 2 ถึง MSG 4 นะครับ ก็จะแสดงแค่ MSG 1 ถึง กับ MSG 5 ในส่วนที่ไม่ถูกคอมเมนต์นั่นเองนะครับ ในส่วนของ VS Code เองนะครับ ก็จะมีคีย์ลัดให้เราสามารถทำการคอมเมนต์ได้สะดวกนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ คีย์ลัดนะครับ ให้เรากด Ctrl บวก slash ตัวนี้เลยนะครับ แล้วทดลองกดนะครับ Control Control slash โอ้ยไปเลยนะครับ Control slash กด Control slash ครั้งหนึ่งครับ เพื่อทำการคอมเมนต์ แล้วทำการกด Control slash อีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อทำการ uncomment แบบนี้ได้เลยนะครับ สามารถสะกดสลับไปสลับมาแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มีอีกคีย์ลัดหนึ่งครับ ในการคอมเมนต์นะครับ ก็คือ Control บวก K บวก C นะครับ ก็จะกด 3 ปุ่มหน่อยนะครับ ทดลองกดนะครับ Control K C นะครับ เพื่อทำการคอมเมนต์ จะทำการ uncomment ก็กด Control K C แบบนี้ก็จะทำการ uncomment ก็ได้ครับ สะดวกมากนะครับในการเขียนโค้ดได้อย่างรวดเร็วนะครับ ในการใช้คีย์ลัดเข้ามาช่วยในการเขียนโค้ดนะครับ แบบนี้เลยนะครับครับ ในส่วนของคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในหัวข้อถัดไปครับ